เชื้อราในกลุ่มนี้นะคะ เวลาจะติดที่ผิวหนังเราได้เนี่ย ผิวหนังเรามันจะต้องมีการถูกทำร้ายหรือเกิดรอยแยกให้เชื้อพวกนี้เข้ามาได้
FDA Podcast รายการรู้ทัน รับมือทุกปัญหาสุขภาพ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ ORYOR.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FDA Podcast รู้ทันรับมือทุกปัญหาสุขภาพ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ค่ะ สำหรับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ กลากเกลื้อนต่างกันอย่างไร โดยวิทยากรของเราค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง รังสิมา วณิชภักดีเดชา สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณแอม
โอ้โห เราอาจจะเคยได้ยินเนาะคำว่ากลากกับเกลื้อน หลักๆเลยค่ะ กลากกับเกลื้อนคืออะไรคะ
ค่ะ จริงๆแล้วกลากกับเกลื้อนมันเป็นโรคผิวหนังแบบหนึ่งที่เกิดจากการติดเชื้อราค่ะแต่ว่าเชื้อราที่ทำให้เกิดกลากกับเกลื้อนเนี่ยมันต่างกันก็เท่านั้นเอง
ค่ะ อืม แล้วอาการทั้งกลากกับเกลื้อนมันมีต่างกันไหมคะ
ค่ะ งั้นอย่างนี้ค่ะ เอากลากก่อน
อ่ะ
กลากเนี่ยมันเป็นการติดเชื้อราชนิดที่เรียกว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อม
อืม
อย่างเช่นเป็นเชื้อราที่อยู่ในดินหรือเชื้อราที่อยู่ในสัตว์ หรือบางทีก็เป็นเชื้อราที่ติดกันง่ายๆระหว่างคนนี่แหละค่ะ แต่ว่าเชื้อราในกลุ่มนี้นะคะ เวลาจะติดที่ผิวหนังเราได้เนี่ย ผิวหนังเรามันจะต้องมีการถูกทำร้ายหรือเกิดรอยแยกให้เชื้อพวกนี้เข้ามาได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าเราติดเชื้อราจากสัตว์ ก็คือเราอุ้มสัตว์อุ้มแมว เรามีรอยข่วนที่ผิวหนัง ถ้าแมวนั้นเนี่ยมีเชื้อราอยู่บนผิวหนังแมว เชื้อรานั้นก็จะเข้ามาสู่ร่างกายเรา แล้วเกิดเป็นโรคกลากได้นะคะ แต่ในขณะที่เกลื้อนเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่ง เกลื้อนเนี่ยมันเกิดจากเชื้อราชนิดที่จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถอยู่บนผิวเราได้
อืม
แต่มันจะชอบความเขาเรียกว่าความอับชื้นชอบเหงื่อ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เรามีเหงื่อ คนปกติอาจจะมีเชื้อราชนิดนี้อยู่บนผิวโดยไม่เกิดเกลื้อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่เวลาเกิดเหงื่อ เกิดเขาเรียกว่ามีไขมันออกมาจากเหงื่อของเราเยอะๆเนี่ย เชื้อราพวกนี้จะชอบมากและเจริญเติบโตขึ้นมาได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าจริงๆเกลื้อนเนี่ยมันจะเป็นบนตัวก็จริง แต่จะเป็นตามตำแหน่งที่เหงื่อเยอะๆ อย่างเช่น ตรงแถวแถวลำคอหลัง อันนี้เจอบ่อยเวลาเราออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
ค่ะ บางคนก็จะเป็นตามแถวแถวแบบ ง่ามข้อพับต่างๆ
อ
เพราะฉะนั้นืจริงๆแล้วเชื้อรา2ชนิดนี้มันต่างกัน
ม
แล้วก็ทำให้เกิดอาการที่มีความแตกต่างกันด้วยค่ะ
อืม อยากรู้เลยค่ะว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับเหมือนปัจจัยในการเกิดระหว่างกากแล้วก็เกลื้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้อาการมันจะต่างกันไหมคะ
อาการก็จะต่างกันเล็กน้อย ถ้าเป็นกลากเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นปื้นแดงๆ มีวงแล้วก็มีขุยอยู่รอบๆ
อือฮะ
แต่ในขณะที่เกลื้อนเนี่ยมันมักจะเป็นได้หลายๆสี
อืม
บางทีมีขุยหรือเห็นไม่ชัด เป็นได้ทั้งเหมือนกับสีออกขาวๆ เหมือนสีอ่อนกว่าผิวหนัง บางทีก็เป็นสีเข้มกว่าผิวหนังได้ ดูยากค่ะ
อืม
กลากส่วนใหญ่จะดูง่ายกว่าเกลื้อนนะคะ แต่อย่างที่บอกคือตำแหน่งที่เป็นเนี่ยจะช่วยบอกเราได้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือในแง่ของหมอผิวหนังเนี่ยส่วนใหญ่เวลาคนไข้มาตรวจกับเรา เราก็จะเอาสะเก็ดของผิวหนังเนี่ยไปขูด เราก็จะระบุเชื้อได้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นอะไร
อ๋อบางทีมันสังเกตยากเหมือนกันนะคะอาจารย์
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติเราเป็นแล้วอาการเป็นแล้วการดูแลรักษาทั้งสองอย่างเลยกลากกับเกลื้อนดูแลยังไงบ้างคะเนี่ย
ค่ะ จริงๆก็ง่ายมากเลยนะ เพราะว่ายาฆ่าเชื้อราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบทาก็มี แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นในพื้นที่กว้างมากๆ
อืม
บางทีก็ต้องได้รับยากิน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆยาทากับยากินในการรักษากลากหรือเกลื้อนนี่มันก็คือกลุ่มเดียวกันละค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราอาจจะต้องกำจัดปัจจัยที่ทำให้เกิดอย่างนั้นด้วย อย่างเช่น สมมุติเราติดเชื้อราจากแมวอย่างเงี้ย แล้วแมวเป็นแมวที่เรารักเนาะ จะทิ้งแมวก็ใช่ที่ เราก็ต้องเอาแมวไปรักษาด้วยนะคะ ต้องระมัดระวัง หรือถ้าเราเป็นเกลื้อนแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเราออกกำลังกายบ่อย เราอาจจะต้องมีวิธีในการที่กำจัดเหงื่อให้รวดเร็วอาบน้ำฟอกสบู่ยาเพื่อที่จะทำให้เรียกว่าเชื้อราที่อยู่บนผิวเราเนี่ยมันตาย พวกนี้ก็จะเป็นวิธีการในการทั้งป้องกันและรักษาการเป็นกลากและเกลื้อนได้ค่ะ
อืม เมื่อกี้อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าวิธีในการรักษาแอมอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายว่าการดูแลตัวเองเบื้องต้นดีกว่าป้องกันเลยไม่ให้ระมัดระวังกลากแล้วก็เกลื้อนห่างไกลจากเรา
ค่ะ เอาแน่นอนถ้าเรา ผิวไม่เป็นแผล
อืม
อันเนี้ยไม่มีทางเข้าของเชื้อโรคถูกไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องระมัดระวังดูแลผิวของเรานะคะ ให้เรียกว่าไม่มีรอยขีดข่วนว่างั้นนะคะ หรือถ้าจำเป็นเราก็ต้องมีการทำความสะอาดและทายานะคะ
อืม
ในคนที่มีความอับชื้นมีเหงื่อออกเยอะๆ ก็ต้องระมัดระวังกิจกรรมที่มีเหงื่อมากๆ หรือถ้าจำเป็นเราก็ต้องรีบอาบน้ำทำความสะอาดให้เหงื่อเนี่ยแห้งออกไปให้มากที่สุด
ค่ะ
อันนี้ก็จะทั้งป้องกันแล้วก็รักษาไปในทางเดียวกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็สามารถดูแลเบื้องต้นได้เพื่อการป้องกันไม่ให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นโรคทางผิวหนังอย่างหนึ่งนะคะก็คือกลากแล้วก็เกลื้อนแล้วก็เชื่อว่าวันนี้เพื่อนๆฟังแล้วสามารถแยกได้เลยนะเบื้องต้นว่ากลากอาการเป็นยังไงเกลื้อนอาการเป็นยังไงค่ะวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารความรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพดีๆจากอย.อย่าลืมค่ะกดไลค์และติดตามเราได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดีย FDA Thai ใน YouTube Facebook Twitter Instagram และ Line @FDA Thai หรือสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ORYOR.com ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมาวณิชภักดีเดชาที่มาเจาะลึกข้อมูลดีๆและหวังว่าสาระดีๆในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยวันนี้ดิฉันและอาจารย์ต้องลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ใน FDA Podcast ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ